สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะในครึ่งเดือนแรกของพฤษภาคมค่ะชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะได้แก่ราศีมีนค่ะกรกฎแล้วก็พิจิกนะช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะเพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยแต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุน้ำนะคะที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วก็ใช่เช่นกันยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูรูปแบบ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันก่อนนะคะซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนหน้าไพ่เนี่ยสามารถต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วได้หรือเป็นเรื่องของใครเริ่มต้นขึ้นใหม่เลยก็ได้นะคะ ไปดูกันเนาะ ขอไพ่หน่อยนะคะ มี3ดาบมาเลยพูดปุ๊บ3ดาบมา นั่นแปลว่า คุณต้องอยู่กับความรักความสัมพันธ์ที่ถ้าใครอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่ดีความสัมพันธ์ที่ไม่มีปัญหา น่าจะไม่ใช่คลิปนี้แล้วนะคะ Judgment ขึ้นมา Death ขึ้นมาโอ้จัดเต็มนะคะจัดเต็มเลยนะคะราศีพิจิกขึ้นมาจากหน้าไพ่บางท่านมีความรู้สึกเวรกรรมอะไรนี่นะ ทำไมเราจะต้องมาเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่จบกันลงไปไม่ใช่แค่ห่างกันลงไปการจบการห่างมันไม่เป็นประเด็นเท่าสิ่งที่มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ดาบมันยังปักอยู่เลยอะไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปนานขนาดไหนแล้วแต่แบบ อะไรทำให้เจ็บขนาดนี้อะไรทำให้มีความรู้สึกเหมือน เรื่องราวของความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนอะมันเหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานเองอะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่มันเห็น มันรีพีทซ้ำๆด้วยตัวของมันเอง หรือบางทีมันรีพีทซ้ำๆจากตัวเราเองที่ ทำไมฉันยังเจ็บอยู่ทั้งๆที่มันจบไปแล้วทั้งๆที่เรื่องราวนี้มันก็คือเรื่องของ3วันที่แล้ว2เดือนที่แล้ว1ปีที่แล้วอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป นะคะอ่ะสถานการณ์ประมาณนี้นะ บางท่านเนี่ย อาจจะเหมือนแบบมันก็จบมานานแล้วนะแต่หนูก็เฉยๆมานานละแต่สักพักอยู่ดีๆเลย อยู่ดีๆก็เจ็บแปลบขึ้นมา เกิดจากอะไรอะไรแบบนี้นะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหน่อยธาตุน้ำเป็นยังไงคะ The Magician นะ Tower มาเต็ม Queen ไม้ค่ะ สี่ไม้ค่ะ หนึ่งไม้ค่ะ ในถ้วยค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูนะ ได้ไหม โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะ ไปดูหน้าไพ่เขาหรือมันได้ไหมเนี่ย เข้าดงไปอีกนิดนึง โอเค ได้แหละ หน้าไพ่เขา ขอไพ่ให้เขาหน่อย เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะชาวธาตุน้ำ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณชาวธาตุน้ำ คิงถือไม้ The Moon คิงไม้ The Moon สามดาบ Strength ราศีสิงห์นะฮะ Emperor ราศีเมษ เด็กถือถ้วยค่ะ โอเค ประมาณนี้ โอเคได้ โอเค มาค่ะ ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างค่ะ เป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณเนาะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ จากที่เห็นเนาะสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างหนัก นะคะ เป้าหมายเนี่ยในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจบไปแล้วมันห่างไปแล้วนะคะ คุณพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณพยายามที่จะทำความเข้าใจ แต่ว่ามันยังไม่ 100% เนาะ มันยังไม่ 100% เพราะคนคนนี้เนี่ย 100% เพราะคนคนนี้เป็นคนที่คุณหมายมั่นปั้นมือค่ะ หมายมั่นปั้นมือที่จะสร้างครอบครัวด้วย และอีกหลายๆเคสมันสามารถหมายถึงสถานการณ์ในเรื่องประมาณว่า พอจะจบพอจะห่างไปก็มีงานมีอะไรมีเรื่องราวมีความจำเป็นที่จะต้องให้มาไหว้วานให้มารับผิดชอบให้มาประสบพบเจอกันอีกในบางเคสเป็นแบบนั้น แต่ในบางเคสเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่มีความรู้สึกว่า มันเป็นคนที่มองซึ่งกันและกันน่ะ แล้วมันอยู่ในโหมดของการที่เหมือนแบบ เรามีหน้าที่ตรงกลาง ซึ่งกันและกัน อาจจะทำงานร่วมกัน ทำธุรกิจร่วมกัน แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้มันเจ็บตรงที่มาเจอกันช้าไป ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องราวของ third party เข้ามาเกี่ยวข้อง ได้ ซึ่งอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือเขาก็ได้นะ ที่มาเจอกันช้าแล้วอีกคนนึงมีคนของตัวเองและคนของตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยในบางเคสเป็นแบบนั้นนะฮะ หน้าไพ่ของเขานะ เขารู้สึกกับคุณแน่ๆนะคะเขามีความรู้สึกชอบ มีความรู้สึกที่ดีให้คุณ แต่ความสัมพันธ์นี้มีบาดแผลค่ะ อะไรหลายๆอย่างทำให้เขามีความรู้สึกว่ามันมีหน้าที่ตรงกลาง ที่ถ้าจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้มันต้องไปแก้ปมตรงนั้นก่อน แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่ามันจะแก้ได้ไหม มันจะโอเคได้หรือเปล่า สถานการณ์ตอนที่คุณเจอมันค่อนข้างหนักนะ แต่ในตอนนี้ของตัวเขาเนี่ย คุณพัง คุณเจ็บ คุณจบ คุณรู้เรื่อง แต่ตัวเขามันเป็นอะไรที่เหมือนมันเจ็บอยู่เรื่อยๆอ่ะ แล้วมันยังไม่ได้รับการรักษาความสัมพันธ์เนี้ย จากที่เห็น มีความคิดถึง รู้สึก มีความเกรงใจ อะไรหลายๆอย่าง เกี่ยวกับคุณ แต่ว่า เขาไม่สามารถแสดงออกมาได้อย่างใจทุกอย่างหรอกนะ ส่วนหนึ่งอาจจะเกรงใจ แต่อีกส่วนหนึ่งก็มีความรู้สึกว่ามันมีหน้าที่ค้ำคออยู่ ถ้า action มาก ทำอะไรไปมาก แล้วถ้ามันเสียงาน เสียการ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นประเด็นได้ มันก็จะลำบากทั้งคู่ อะไรประมาณนี้ นะฮะ <coughs> ขออภัย อ่ะ ไปดูกันค่ะ คนคนนี้เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน ชาวธาตุน้ำ หนึ่งดาบ สี่ดาบ เด็กถือดาบ แล้วก็ไพ่ไฮโรแฟนเนาะ จังหวะตัดใจ จังหวะตัดใจ จังหวะที่ห่าง จังหวะที่สถานะความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเหลือไว้เพียง สถานะตรงกลาง เพื่อนร่วมงาน เพื่อน หรืออะไรประมาณนี้ มันเป็นอะไรที่แน่นิ่งมาก แล้วมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบเป็นความเด็ดขาดอะไรเงี้ย มันเป็นความเด็ดขาดของคุณ จริงๆหน้าไพ่ตอนสถานการณ์ความสัมพันธ์นั้นมันอาจจะเป็นเขาก็ได้นะ ที่คุณมีความรู้สึกว่าบางทีมันรำคาญน่ะ มันอยู่กับความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกเรื้อรังมานาน แล้วก็เหมือนเป็นเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย จนคุณอาจจะเลือกที่จะหักดิบกับความสัมพันธ์นี้ไปเลย ซึ่งไอ้การหักดิบของคุณ ความเด็ดเดี่ยวของคุณน่ะ การแน่นิ่งในความสัมพันธ์ไม่สนอกสนใจในการอยากที่จะไปต่อ มันไปอยู่กับเขาอ่ะ มันไปทำให้ตัวเขาคิดได้ เพราะว่า ไม่น่าจะมีใครทำได้แบบคุณนะ ที่อาจจะไม่เลือกอินกับสถานการณ์ใดๆอีกเลยอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหายเนาะ ทำไมเขาชอบเงียบหายฮะ <coughs> ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหาย ทำไมเขาชอบเงียบหาย พี่เมย์มีจังหวะหวัดลงคออยู่ ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ขออภัยที่แบบ มันยังไม่ 100% แต่ว่ามันดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ แล้วก็มีไพ่9ดาบขึ้น แล้วก็มีไพ่ไนท์ถือไม้ขึ้นนะคะ ดูซิว่ามันยังไง อ่ะ ส่วนหนึ่งถ้าในเคส third party อย่างที่อ่านไปในความสัมพันธ์นะฮะ เขามีคนของเขาอยู่นะฮะ เขามีคนของเขาอยู่ ในขณะที่เขาก็มีความคิดและรู้สึกถึงคุณเช่นกัน นะคะ เครียดมีความคิดถึงเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เรียกว่าบางทีมันไม่สามารถที่จะทำได้ถ้าในเคส third อย่างที่บอก แต่อีกในเคสหนึ่งเนี่ย บางทีคุณอาจจะอยู่ในโหมดที่เจริญไปแล้วอะชาวธาตุน้ำปัจจุบันคุณไม่ได้เหมือนเดิมละ พอที่เขาเงียบเขาหายเพราะเขามีความรู้สึกว่าพออยู่กับคุณแล้วมันด้อยค่าตัวเองยังไงก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เรียกว่าก็เลยหายไปดีกว่าที่จะอยู่ตรงนี้มันเป็นภาพเนี่ย นะ อ่ะไปดูกัน เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหม ถ้าเขาพูดพูดว่าไงคะ เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหม ถ้าเขาพูดพูดว่าไงคะ ดูสิ คิงถือดาบ ไพ่ The Star ถ้าเป็นในเคส third เนี่ย พี่ว่าไม่ได้เมาท์มอยนะ no no ถ้าเป็นในเคส third ไม่พูดนะคะ ไม่พูดเลย เห็นเห็นนะคะ จากที่เห็นน่ะ จะพูดได้ไงว่าแอบคบกันทีหลัง ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ จากที่เห็นเนี่ย ต่อให้เป็น third หรือไม่เป็น third อะ คนคนนี้เลือกที่จะไม่พูด คนคนนี้เลือกที่จะไม่พูด ส่วนหนึ่ง อะถ้ามันเป็น third มันชัดว่าบอกใครไม่ได้เมาใครไม่ได้ แต่อีกส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่ third อะ จะเห็นได้เลยว่าเหมือนแบบคุณไปเจริญแล้วอะ แล้วเขาก็ค่อนข้างรู้ถึงสิ่งที่เขาทำกับคุณไว้ด้วย จะเอาอะไรมาพูดอะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ จะเอาอะไรมาพูดล่ะ คุณไปเจริญแล้วก็ดีแล้ว คุณอยู่ในที่ของคุณก็ดีแล้ว นะคะ อะไรหลายๆอย่างมันเป็นตัว สิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาไม่ควรจะไปแบบ ไปเอื้อนเอ่ยหรือแบบอ้าปากพูดอะไรแบบเนี้ยกับใครอะไรประมาณเนี้ยนะ ไปดูซิต่อ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ 8ไม้ แพลนอยากจะสื่อสารมาหรอ 8ไม้ Justice นะคะ ราศีตุลค่ะ แล้วก็ไพ่7ไม้ค่ะ แล้วก็ไพ่10ไม้ ไม่รู้บล็อกไปหรือยัง ถ้าบล็อกไปอยู่ก็คงคุยกันไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นในโหมดของหน้าที่การงานเนี่ย เขาจะหาเรื่องที่เรียกว่าเป็นเรื่องของความจำเป็นมาพูดมาคุยกับคุณนะ ในเร็วๆนี้ นะคะ มาพูดมาสื่อสารมาคุยกับคุณ ยังไงก็จะต้องคุย ยังไงก็จะต้องคุย ไม่ว่าจะหนักหนาขนาดไหนก็จะต้องคุย ให้งานมันลุล่วงไปได้ ให้สิ่งที่เขาตั้งใจมันผ่านไปได้แต่คุยแน่ๆ จากที่เห็น นะคะ อ่ะ ไปดูสิ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ล่ะ คุณเป็นใคร ในชีวิตเขา ในเวลานี้คะ แฮงแมนค่ะ มีไพ่ The Sun นะฮะ มี Hangman มี The Sun ขึ้นนะคะ มีไพ่3ถ้วยนะฮะ แล้วก็มีไพ่2ถ้วย เป็นคู่ที่แบบ เป็นคู่ที่รู้ชัดแน่ว่าเราน่าจะเข้ากันได้ แต่ว่ามันเปิดตัวไม่ได้ เพราะสถานการณ์บางอย่าง เพราะสถานการณ์บางอย่าง สถานการณ์ที่อาจจะเหมาะแก่การเป็นเพื่อนกัน สถานการณ์ที่มีฉันมีเธอหรือมีเขาอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันทำให้ยากนะคะ ยากต่อการพัฒนา แต่ถามว่ารู้ไหมก็รู้ แล้วถามว่าสลัดออกได้ไหมก็ไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่มันน่าจะมีอะไรที่มันเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ อ่ะ ไหนดูสิ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหนอ่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหนคะ ขอไพ่หน่อย 10ถ้วย The Fool มี10ถ้วย มี The Fool มีไพ่ Temperance แล้วก็ไพ่6ไม้ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบ เหมือนอยากหนีไปที่ไหนสักที่โดยที่แบบ ไปสร้างครอบครัวไปอยู่ในที่ที่อาจจะไม่ต้องมีคนรู้จักเราก็ได้แต่มีแค่เราอะแต่ความสัมพันธ์นี้ต้องประสบความสำเร็จอะ พาคุณไปที่ไหนสักที่หนึ่ง อยากพาคุณไปที่ไหนสักที่หนึ่ง นะคะ ไปที่ที่แบบอาจจะไม่ต้องมีคนรู้จักคุณและเขาอะแต่มันมีแค่คุณกับเขาแล้วก็สามารถที่จะมีภาพนี้ร่วมกันได้ แต่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะ เพราะว่าพื้นที่ที่ระหว่างคุณกับเขาอยู่มันล้อมกรอบทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันพัฒนาได้ยาก มันมีอุปสรรคเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาใกล้ค่ะชาวธาตุน้ำแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาใกล้นะคะ High Priest โอ้ขออภัยขออภัยขออภัย มันได้ไหมโอเค High Priest นะคะ Death High Priest Death แล้วก็ไพ่ Judgment ค่ะ แล้วก็ไพ่8เหรียญนะคะความสัมพันธ์นี้ ถ้าใครอยู่ใน third คือ third จริง ยังเป็น third อยู่ยังเป็นอะไรที่เรียกว่าแบบ เหมือนแบบคุณจะต้องตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่าบางท่านเคยเป็นเคสที่เหมือนประมาณว่ามีความรู้สึกเท่าที่จำความได้มาอะไรแบบเนี้ย ทำไมเราถึงจะต้องอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่เรากับเขาตลอดเลยล่ะ อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้ก็เช่นกัน ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็แอบมีความรู้สึกว่า เรารักอีกคนนึง เรารักเขาเขารักอีกคนนึงแล้วก็มีอีกคนนึงมารักเราได้อะฟีลประมาณนั้นอะ เราจะไม่พึงพอใจกับคนที่ เขารักเราโดยที่แบบมันเป็นพันธะมันเรียกว่าไงมันเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้แต่เราจะไปรักและไปพึงพอใจกับคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไม่ได้อะ จากหน้าไพ่นี้นะ อ่ะโอเค เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะชาวธาตุน้ำ7ดาบขึ้น7ดาบคิงถือเหรียญ Wheel of Fortune และเป็นไพ่1เหรียญนะฮะหน้าไพ่ขึ้นมาบ่งบอกอย่างหนึ่งว่า ความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนแบบ สิ่งที่เขา support ได้บางทีมันอาจจะไม่ใช่ความรัก ความสัมพันธ์ที่มันอยู่แบบหลบๆซ่อนๆสิ่งที่เขามอบให้ได้อะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของโชคลาภเงินทองความมั่นคง อะไรแบบนี้สำหรับความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ความรักนะ แต่มันอาจจะมอบเรื่องของความมั่นคง อะไรอย่างเงี้ยให้คุณได้แต่เขาก็มอบให้ได้แค่นั้น แต่ทางที่เหลืออะไรเงี้ย มันจะไม่ใช่ที่ที่สามารถมอบความสุขให้คุณได้ซะทีเดียว อะไรประมาณนี้การที่คุณเลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ หรืออยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วเลือกที่จะ เรียกว่า แฮปปี้กับสิ่งปัจจุบันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ได้ ถึงแม้ว่าจริงๆต่างคนต่างรู้สึกที่ดีต่อกัน แต่ว่ามันก็เสี่ยงเกินไป ที่จะแลก สิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในปัจจุบันกับความสัมพันธ์นี้นะ ประมาณนี้ล่ะค่ะไหนดูซิ ไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับธาตุน้ำ ดูซิ อมทุกข์ Wedding Reverse นะ มันมีแนวโน้มสูงมาก แล้วไพ่ Conversation เมามอย แล้วไพ่ Constancy เรื่องบางเรื่องเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เรื่องบางเรื่องเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ฉันใดอย่างไร กับความสัมพันธ์นี้ ถ้าได้ อยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณจะอยู่ในสภาวะนั่งอมทุกข์อยู่เงี้ย อมทุกข์แค่ไหนคุณรู้ดี ไพ่ wedding คือไพ่งานแต่งงานอะมัน reverse อะนั่นแปลว่า ถ้าคุณรอที่อยู่ในความสัมพันธ์ รอที่จะลงเอยกับคนนี้ ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างยาก เรื่องบางเรื่องเปลี่ยนแปลงไม่ได้อย่างที่บอกและถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไป ระมัดระวังสภาวะการถูกเอาไปพูดถึง สภาวะการถูกเอาไปพูดถึงในแบบที่ตัวคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้น ด้วยนะคะ ประมาณนี้แหละ เชื่อว่าไพ่น่าจะขึ้นมา ให้กับ บางท่านที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้และอธิษฐานมาพอดีว่าควรที่จะ ถ้าเราเจอสถานการณ์อย่างนี้อยู่ เราควรที่จะแก้ไขอย่างไร อะไรประมาณนี้นะฮะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามคลิปนะคะ ก็จบลงไปแล้วกับคลิปของดวงความรักครึ่งเดือนแรกของชาวธาตุน้ำนะขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ